Sweetness leave beyond the night, just behind my door. I love you, see a friend to me, and everything more. Once a child and twice the time, her laughs and tears soon became mine. Run across the fields and days, forever we'd say. Sweetness played on mama's hand, and I pretend the man. Skip the roadside, play the fields, I fantasies we had. Read through school to love and fools, time was ours at every turn. Up and under, roll like thunder, we love to burn. Na na na, na na na, na na na, na. Na na na, na na na, na na na, na. Lassie comes to Letty, sweetness comes to sorrow. Faster than a stolen glance, the day becomes the morrow. School is soon a family ways, the fire of youth is left in embers. Sweetness swears she can still, still remember. Chance and distance separate us, summer comes the night. In those eyes that once were candy, something just ain't right. A whisper here, a shout in fear, a husband's voice can soon be heard. Sweetness leaves me warm.
ลูกค้าครับบริเวณกว้างๆตรงนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำสามประสบนะครับ เกิดจากแม่น้ำสามสายบรรจบกัน
เรีย
ซองกะเรียไหลมาจากน้ำตกตะเคียนทองที่อยู่ในด่านเจดีย์สามองค์ของพม่า อันนี้จะเป็นปากแม่น้ำเส้นที่สองหลังคาแดงเป็นแพของกรมประมงหลังคาเขียวเป็นของแพอุทยาน เส้นนี้แม่น้ำบีคลี่มาจากชายแดนพม่าโดยตรงเลย แม่น้ำปราจีนนี่ไหลมาไกลมากไหลมาจากทุ่งใหญ่นเรศวรจังหวัดตากแล้วสามสายมาจบกันตรงนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำสามประสบครับแม่น้ำสามประสบเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำแควน้อยตอนนี้ลูกค้าอยู่ที่เขื่อนเขาแหลมหรือเขื่อนวชิราลงกรณ์เขื่อนเดียวกันนะครับเมื่อก่อนเขาเรียกเป็นเขื่อนเขาแหลม ครับผม ลักษณะการจมของเขาตอนนี้ลูกค้าเห็นเออมันก็จมนะครับอะไรที่มันรื้อถอนเนี่ยมันรื้อประตูหน้าต่างเป็นไม้รื้อได้รื้อหมดเลยหลังคงหลังคาแล้วไปสร้างที่วัดใหม่ รวมทั้งพระประธานด้วยย้ายได้ย้าย นะครับ แล้วสร้างเขื่อนจมแค่วัดใช่ไหมพี่ไม่ใช่ลูกค้าลูกค้าตัดคำว่าแม่น้ำออกไปเลยเมื่อก่อนเป็นพื้นดินเป็นที่ว่าการอำเภอเก่าของสังขละบุรีครับพี่เกิดที่นี่พี่เกิดที่นี่เล่นอยู่ลำทงลำธารในป่านี่แหละที่ลูกค้ามานั่นคืออำเภอใหม่ย้ายไปตั้งแต่ปีสองเจ็ดนะครับแต่ว่ามันก็จมทั้งอำเภอปลูกสร้างเรือนมาทำด้วยไม้ไผ่กับไม้จริงมารื้อถอนได้รื้อในส่วนที่ไม่ได้รื้อมันก็ผุพังไปหมดแล้วเหลือแค่พวกโรงพยาบาลโรงเรียนที่เป็นเสาปูนหรือว่าที่ว่าที่ว่าการอำเภออะไรพวกนี้ที่เป็น ปูนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างอะไรยังยังคงอยู่แต่ชัดเจนที่สุดก็คือตัววัด
Sweetness goes, time sure knows, years and miles, still the child.
อยู่แล้วมีพวกอ่าขวดน้ำผูกไว้จะเป็นตัวโบสถ์ของวัดศรีสุวรรณารามหรือว่าวัดเฉลียงครับ
นี่ก็จมน้ำเลย
จมน้ำมิดเลยเพราะมันสร้างต่ำกว่าวัดอื่นที่สร้างต่ำกว่าวัดอื่นเนี่ยคือด้วยความว่าเขาเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในบรรดาสามวัดทำเลเขาจะสวยมาก ตัวโบสถ์ก็ตัวโบสถ์ก็เหมือนกับวัดไทยที่ลูกค้าขึ้นไปเมื่อกี้นี่เลยต่างกันตรงที่ว่าพระประธานย้ายไปวัดใหม่หมดแล้ว
นี่เรารออยู่ข้างบน
มันไม่มีพระประธานเลยครับเราก็เลยอยู่ข้างบนได้ <laughs> มันเป็นวัดร้างไปแล้ว
อืม
ก็เทียบง่ายๆวัดแรกวัดที่สองวัดที่สามเนี่ยตรงกลางเนี่ยจะเป็นตัวตัวอำเภอสังขละ
ตัวอำเภอสังขละเลยอ๋อ
ใช่ใช่ หลวงพ่ออุตตมะที่ท่านเป็นคนมอญเนี่ยขอ ขออนุญาตทางอุทยานตัดไปสร้างสะพานมอญครับ มันก็ดูโล่งเป็นทะเลสาบเลยจริงๆอะสร้างเขื่อนมันจมทั้งป่าคือตอนสร้างเขื่อนเนี่ยน้ำท่วมต้นไม้ตาย
ครับ
ต้นไม้ตายก่อนหลวงพ่อถึงขออุทยานได้
อ๋อ
แต่เสาว่าเขาต้องเลือกต้นที่มันไล่เลี่ยกัน เท่าๆกันจะได้สวยแต่ต้นไม้ที่สร้างสะพานมอญต้นร้อยเปอร์เซ็นต์คือต้นไม้ที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนนี่แหละมันตาย ก็เลือกเอาเป็นไม้ดงไม้แดงไม้ตะเคียนบ้างบางส่วนไม้สักน้อยเมื่อก่อนมีอาจจะตอนมันน้อยมากการสร้างครั้งแรกเนี่ยหลวงพ่ออุตตมะท่านให้รถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์วิ่งได้หมดเลยรถสิบล้อยังวิ่งได้แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าไปดูการสัมภาษณ์ของหลวงพ่อทำไมต้องทำให้คดงอคดงอเหมือนงูเลยครับ พอมันคดงอเหมือนงูปุ๊บระยะทางมันก็จะเหมือนไกลขึ้น
อ่าอ่า
นะครับมันโค้งมาอย่างเงี้ยมันก็จะใช้ระยะทางไกลขึ้น เพราะเมื่อก่อนคือด้วยความว่ารถยนต์วิ่งได้ท่านไม่อยากให้รถวิ่งรถใช้ความเร็วสูง อ่าท่านก็เลยออกแบบให้มันทำเป็นคดงอ เพื่อจะได้เบรกรถบ้างอะไรอย่างนี้บ้างครับ แล้วมันมันมีการพังเนี่ย พอมีการซ่อมแบบไม้มันเริ่มหายากขึ้น
ครับ
แล้วจะให้คนเดินอย่างเดียวแล้วเนี่ย เราก็เลยย่นระยะเหมือนทำให้มันตรงที่สุด
ตรงอ่าใช่ใช่อ๋อเข้าใจละ
อ่า ตรงตรงที่สุดระยะทางมันก็จะย่นลงจากเกือบเกือบแปดเหลือเหลือสี่ร้อยกว่าเกือบเกือบห้าอะไรอย่างเงี้ย
Sweetness leave beyond the night, just behind my door. I love you, see a friend to me, and everything more. Once a child and twice the time, her laughs and tears soon became mine. Run across the fields and days, forever we'd say. Sweetness played on mama's hand, and I pretend the man.
ผม
Skip the roads I play, the fields I fantasies we had.
การสร้าง เขื่อนของเขื่อนเขาแหลมหรือว่าเขื่อนวชลง กรณ์มีสองกรณีด้วยกัน สองเหตุผลหลักๆ คือเหตุผลแรก
Read through school to love and fools,
เวลาน้ำป่ามันไหลมาทั้ง สามสายในซองเรียบีที่ลัน ตีเนี่ยแถวตัวเมืองจะท่วม
time was ours at every turn.
เพราะไม่มีเบรกเลย
Up and under, rolled like thunder, we love to burn.
น้ำป่ามันไหล เข้าตัวเมืองอำเภอไทรโยคอำเภอเมืองเนี่ยคือท่วม พอเขาสร้างเขื่อนปุ๊บเขาสามารถ control น้ำไม่ให้เมืองท่วมได้
อืม
นะครับ แล้วก็เหตุผลที่สองก็คือผลิตไฟฟ้า
อืมโอเค
อืม เขายอมเสียป่าตรงนี้ป่าตรงนี้คือตัวเมืองตัวอำเภอมันเล็กๆเองครับ เสียป่าส่วนหนึ่งเขาก็ได้ในตัวเมืองมากขึ้น
Na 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 na. Lassie comes to Letty, sweetness comes to sorrow. Faster than a stolen glance, the day becomes the morrow. School is soon a family ways, the fire of youth is left in embers. Sweetness wears, she can still, still remember.